สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ Freshwoman อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งคอนเทนต์ใน episode เนี้ยก็จะอยู่ประมาณ 20-25 นาทีประมาณนี้ครับ อยู่ที่ว่าคุณอ่านไวอ่านช้าแค่ไหนเนาะ ซึ่งเนื้อหาภายในนะ ผมว่าทุกคนก็น่าจะชินแล้วกับการที่เจอคอนเทนต์ความยาวประมาณนี้นะ ผมคิดว่าไม่น่าจะมีดราม่าอะไรมากมายแล้วกับเกมเกมนี้ทุกคนน่าจะแบบทำใจได้แล้วนะครับ แต่ถามว่ามันมีจุดที่น่าหงุดหงิดไหมผมก็คิดว่ามันก็มีจุดที่น่าหงุดหงิดฮะเพราะเนื้อเรื่องมันไม่เดินเลย มันไม่เดินเลยจริงๆครับ มันอารมณ์แบบเฮ้ยมา recap ให้เราฟังว่าอ๋อเกิดอะไรขึ้นอ๋อแล้วก็มีการมาพูดถึงแผนที่จะเกิดขึ้นข้างหน้า แต่มันก็ไม่เกิดขึ้นไงใน episode เนี้ย get feel ว่าเนี่ยคือแก่นสารทั้งหมดของ episode นี้ครับ แต่ข้อดีก็มีนะครับทุกคนข้อดีก็คือพวกฉากเสียวก็เช่นเคยอ่ะคือแบบมันก็เป็นจุดเด่นของโอปไปไปเรียบร้อยนะครับกับความเสียวของฉากเสียวนะครับสวยมากครับทั้งโทนสีทั้งคุณภาพของแอนิเมชันต่างๆนานารวมถึงเสียงพากย์ด้วยค่อนข้างเร้าใจใช้ได้เลยนะครับอ่ะนี่ก็เป็นการสรุปทางแบบเชิงคอนเทนต์นะว่ามันมีอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเนื้อเรื่องเนี่ยผมจะมาสรุปหลังจากที่จบ intro นี้นะครับ
我们今生注定是沧桑。
เรามาเริ่มสรุปเนื้อเรื่องเลยแล้วกันนะครับ อัปเดตเนี่ยจะเริ่มที่ฉากที่ตัวเอกของเราต้องปีนป่ายครับ ตรงนี้ให้เราเลือกข้อที่3นะครับ แบบอย่าไปจับกระเจียวเลยแม้แต่อันเดียวนะครับ ทีมของพระเอกก็จะชนะแล้วก็เข้ารอบไปนะครับ ไว้ไปแข่งกันอีกทีในครั้งหน้าก็ว่ากันไปครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเนี่ยเราก็จะมีซีนกับน้องเฮเตอร์นะครับ น้องเฮเตอร์เนี่ยเขาก็จะเข้ามาพูดกับเราทำนองว่าโอ๊ยฉันเนี่ยดูประมาทนายมากเกินไปนะนายเนี่ยดูเหมือนจะมีของเหมือนกันนะเนี่ยเช้ารุ่งขึ้นนะครับตัวเอกของเราเนี่ยก็ได้ยินเสียงจ้าแง้วจ้าแง้วจากด้านนอกนะครับปรากฏว่าเดินออกมาเนี่ยก็เห็นสาวๆกำลังเล่นโยคะกันนะครับตอนนี้เดวิล่าเขากำลังนำทีมเล่นโยคะยืดเส้นเพื่อรักษาฟอร์มของทีมไว้นะครับแม้ว่าร้านเนี่ยจะโดนสั่งพักงานอยู่นะครับแต่จะปล่อยให้เหล่าบรรดาพนักงานเนี่ยฟอร์มตกไม่ได้เด็ดขาดตัวเอกของเราก็เข้าไปโชว์ภูมิจังหวะนึงครับประมาณว่า ผมเนี่ยก็ยืดเส้นเก่งนะเพราะผมเองก็เต้นอ่ะเนาะก็รู้วิธียืดเส้นอะไรประมาณนี้สาวๆก็เอ้ยไหนมึงโชว์ซิปรากฏว่าตัวเอกของเราก็โชว์ได้นะครับหลังจากนั้นนะครับเดวิล่าก็สั่งให้ทุกคนเนี่ยย้ายไปห้องอื่นก่อนเพราะว่าจะคุยกับพระเอกของเราอย่างจริงจังนะครับตัวเอกของเราเนี่ยก็ทำการ recap อย่างที่ผมพูดครับ recap ถึงเรื่องที่เกิดขึ้นใน episode ที่แล้วก็ประมาณว่าผมเนี่ยคุยกับซูซานแล้วนะเดี๋ยวซูซานเนี่ยน่าจะมีทางช่วยเราอยู่แต่ว่าเราเนี่ยจะต้องไปประชุมกับซูซานอีกทีหนึ่งเดวิล่าก็โอเคนายนี่ก็ใช้ได้เลยนะเห็นถึงความพยายามของเราไงว่าเราเนี่ยพยายามที่จะกอบกู้ร้านไว้นะครับเดวิล่าก็เลยจัดให้ชุดใหญ่เบิ่มๆ1ชุดครับหลังจากที่เสียวเบิ่มกับเดวิล่าสับนะครับตัวเอกของเรามันก็ว่างเนาะก็กลับมาในห้องแล้วก็นึกขึ้นได้เอ้ยเราชวนสาวๆไปเที่ยวดีกว่าซึ่งสาวคนนั้นก็เป็นน้องจูเลียนั่นเองครับจูเลียของเราเนี่ยก็นัดเจอกับเราที่ arcade ใกล้ๆที่ทำงานของเธอนะครับพอเรามาเจอกับจูเลียนะครับก็มีการพูดคุยเล่นกันทำนองว่าผมเนี่ยอยากจะต่อจาก episode ที่แล้วจังเลย episode ที่เราสองคนได้ไปเล่นเสียวในห้องผอ.นั่นแหละนะครับน้องเขาก็บอกว่า ก็น่าสนใจนะแต่ว่าตอนนี้มันมี เรื่องที่สำคัญมากกว่าซึ่งเรื่องนั้นก็
I wanted to show you something. Come here.
คือวงเกาหลีที่ชื่อว่า
You see?
BPV เนี่ยกำลังจะมาเล่นแถวๆนี้นะครับและน้อง เนี่ยก็ได้บังคับให้เราเนี่ยต้องไป
Better twinkle toes. I'm only giving you a get to that show.
งานคอนเสิร์ตนี้ด้วยถ้าหากว่าเราไม่ไปเนี่ยน้องจะงุดงิดมากๆเลย
I'd do anything.
ตัวเอกของเราเนี่ยก็ตอบปากรับคำนะครับก็ใช้ เวลากับน้องได้ไม่ทันไรครับจู่ๆก็มีโทรศัพท์เด้งเข้ามานะครับปรากฏว่ามันคือข้อความจากโคลอี้นะครับเหมือนว่าตอนนี้เรากำลังจะไปตามนัดของโคลอี้สายนะครับตัวเอกของเราก็เลยรีบขอโทษน้องจูเลียและขอตัวลานะครับจูเลียเนี่ยก็บอกว่าได้สิไม่เป็นไรแต่ว่าครั้งหน้าที่เราเจอกันเนี่ยเราจะไปเล่นเบิ้มใส่เสียวกันต่อจากความเดิมที่แล้วนะจ๊ะหลังจากนั้นก็แยกย้ายกันนะครับซึ่งในระหว่างการเดินทางเนี่ยตัวเอกของเราก็บังเอิญเดินผ่านอพาร์ตเมนต์เก่าของเขาแต่ก็ต้องไปเจอกับภาพที่แสนจะบาดตานะครับดูเหมือนว่าเอมิลี่กับแซมเนี่ยเขาจะสนิทสนมกันมากเหลือเกินนะฮะตัวเอกของเราก็งงนี่มันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่ใช่ว่าเอมิลี่หรอกเหรอที่เป็นคนหลอกให้ไอแซมเนี่ยโดนวาง
Sounds like a plan. Oh, jeez. Crazy. Okay, I'm Wait. That?
ยาสลบอ่ะทำไมจู่ๆนางไปสนิทกับ
You let Sam see you over there.
แซมได้นะครับเอมิลี่ก็สังเกตเห็นเรานะครับจึงได้เดินเข้ามาคุยกับ
Hey, you Hey,
เราแบบเคลียร์ๆตรงไปตรงมาเลยนะครับซึ่งเอมิลี่เนี่ยเขาก็จะมาอธิบายกับเราว่าตอนนี้เราสองคนเนี่ยจบกันแล้วนะฉันน่ะ
how are you? I'm not up to anything.
move on จากนายได้แล้วงง
Sam is my neighbor now.
ไหมทุกคนผมก็งงนะไอ้เหี้ย
He's been living in your old apartment.
episode แรกๆแม่งปูมาอย่างดีว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยรักเราทำเพื่อเราทุ่มเทเราแบบถึงขั้นที่แบบว่าล้ำเส้นอ่ะไปทำอะไรที่มันเทาๆเพื่อเราแต่จู่ๆผ่านไปไม่กี่ episode เธอ move on จากเราเลย สาเหตุเป็นเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราจำเธอไม่ได้เธอ
Of course not, silly.
เลยนอยก็เลยเลิก
I'm working for him.
สนใจเราอ่ะ
Sam has been made of a new secretary.
feel แบบนั้นอ่ะ
It seems the last one resigned after and I was available.
คุณอาจจะ งงว่าอ้าวก็ ไม่ใช่ว่าเราก็ จำเธอไม่ได้ตั้งแต่แรกก็เหรอตอนแรกเธอไม่นอยวะผมก็งง
I used the fact that he already resigned to my advantage.
เหมือนกันไอ้ เหมือนอยากจะตัดบทอะแค่นั้นแหละ
After all, I made him clerk for
เพราะว่าเพิ่มตัว ใหม่เข้ามาเยอะไงก็เลยต้องตัดบทตัวเก่าๆออกบ้างหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจเนาะซึ่งน้องก็อธิบายว่าตอนนี้แซมมันย้ายมาอยู่อพาร์ตเมนต์เก่าของเราเพราะมันเนี่ยหย่าร้างกับเมียของมันแล้วเนาะและด้วยความที่ว่าอพาร์ตเมนต์ของแซมเนี่ยมันใกล้กับน้องไงก็เลยสนิทสนมกันและตอนนี้น้องก็ไปทำงานเป็นเลขาให้ไอ้แซมนะครับคุณก็ไปจินตนาการเอาแล้วกันว่าเขาสองคนเนี่ยสนิทกันขนาดไหนเพราะว่าล่าสุด
season. Why? Are you jealous? Oh, please.
ก็ไปเที่ยวทะเลด้วยกันแล้วอ่ะตามนั้นเลยว่าเฮ้ยเจ็บนะผมเจ็บผมค่อน
Not everything is about you now.
ข้างชอบเอมิลี่แต่ปรากฏว่าเฮ้ยท
Since you came to visit,
ำไมแม่งเคลียร์บท
everything I've done has been centered around you.
อย่างนี้ผมก็ไม่ เข้าใจนะครับอ่ะหลังจากนั้นเอมิ ลี่ก็พูดชัดเจนนะว่า
I moved here,
ฉันแบบ move on กับนายนายไม่ต้องยุ่งกับฉันนะครับ
went to the same university.
หลังจากที่รู้เรื่องแล้วเนี่ยพระเอกของเราก็ต้องเดินทางไปตามนัดของโคลอี้เนาะพอมาถึงเนี่ยเราก็จะได้เจอกับตัวละครใหม่ครับก็น่าจะเป็นตัวละครนี้แหละฮะที่เข้ามาแทนเอมิลี่นะครับถามว่าสวยไหมสวยนะ
I even
ลืมเอมิลี่ไปเลยนะครับซึ่งน้องคนนี้เขาชื่อว่าเมดิสันนะครับเมดิสันเนี่ยเป็นหนึ่งในสมาชิกชมรมอ่านหนังสือของน้องโคลอี้เขานะครับเราก็ทำการ
Hey! Oh, so you're the voice.
แนะนำตัวกับเมดิสันนิดหน่อยครับไม่ได้มีอะไร มากเนาะแค่แบบแนะนำตัวเฉยๆ
You should join our book club.
หลังจากนั้นเรา
It awesome.
กับน้องโคลอี้เนี่ยก็พากันไปนั่งจิบกาแฟกันที่ร้านกาแฟนะครับตัวเอกของเราเนี่ยก็ขอโทษที่มาสาย
Oh, that was nothing.
ขอโทษที่ไม่ ได้ไปแบบร่วมชมรมเลยนะ
Easier to just have a physical.
ครับโคลอี้เนี่ยน้องเขาก็เข้าใจนะว่าช่วงนี้เรามีปัญหาเยอะ
I'm coming to a cafe with friends. Turns people off. Of course,
แต่ตัวเอกของเรามันก็รับปากมั่วซั่วเกิน
about people don't
ไปไงน้องก็ไม่ค่อยพอใจตรงที่ว่าเฮ้ยมึงทำไม่ได้มึงก็อย่าไปรับปากมั่วซั่วดีคนที่เขาแบบรอเนี่ยเขา
It's
เสียความรู้สึก
difficult to keep a book club going with
นะอะไรประมาณนี้นะ ครับซึ่งในระหว่างที่คุยกันอยู่เนี่ยก็มีข่าวด่วนข่าวดังโผล่เข้ามานะครับซึ่งข่าวด่วนข่าวดังเนี่ยก็ไม่ใช่ของใครอื่นครับคือของพ่อของเราเองครับใช่ครับตอนนี้พ่อของเราทำการแหกคุกอีกแล้วนะครับคือหลบหนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่พนักงานนั่นเองฮะตัวเอกได้ข่าวอย่างนี้ก็ตกใจนะเกิดความกลัวขึ้นมาเฮ้ยพ่อจะมาเล่นกูปะเนี่ยเพราะว่าล่าสุดกูเพิ่งขายพ่อเพื่อแลกกับหีเนี่ยกูจะโดนพ่อเล่นไหมวะก็ตกใจประมาณนี้นะครับน้องโคลอี้เขาเข้ามาปลอบเราว่าเอ้ยเขาเป็นพ่อของมึงนะถึงแม้ว่ามึงจะขายพ่อเนี่ยแต่ไม่ได้แปลว่าพ่อเนี่ยเขาจะทำตัวหน้าหิมมึงนะไม่ต้องกลัวหรอกนะครับโคอี้ก็จะพูดทำนองนี้นะครับตัวเอกของเราได้ยินอย่างนี้ก็คลายความกังวลใจไปได้นิดนึงนะครับสักพักเนี่ยน้องอลิซ่าเนี่ยเขาก็โผล่มานะ ครับโผล่มาทักทายนะบังเอิญว่าเธอผ่านแถวนี้ก็เลยอยากจะมาดูที่ทำงานเก่าของเธอปรากฏว่าอุ้ยที่ทำงานเก่าของเธอเนี่ยคนแม่งแน่นมากนะครับก็เข้ามาทักทายเรากับโคล
What a pleasant surprise. Of course not.
อี้นะครับผม
Great to see you.
อลิซ่าเนี่ยเขาก็
Hey, Chloe.
เปิดใจบอกกับพวกเราว่าเธอค่อนข้างจะเครียดแล้วก็กังวลมากๆเลยเพราะว่าวันพรุ่งนี้
It's just I'm anxious about the opening of the.
เนี่ยจะเป็นวันที่โรงเรียนสอน
I do.
เต้นของเธอนั้นเปิดเป็นทางการแล้วนะครับน้องโคลอี้เนี่ยเขาก็เข้ามาปลอบใจอลิซ่านะว่า
I hope my Must. You were always super patient with the customers who drop by the cafe.
เฮ้ยไม่ต้องคิดมากเธอเนี่ยเป็นครูที่ดีและยอดเยี่ยมแน่นอนนะหลังจากที่ปลอบใจอลิ
Sure you'll be catching up,
ซ่าเสร็จสรรพโคลอี้ก็ขอตัว
but I have a ton of college stuff on my.
ลานะครับซึ่งเราเนี่ยก็
Lisa, it was great seeing
ทำการชวนอลิซ่าไป ผ่อนคลายที่สวนสาธารณะนะครับผมพอพากันไปถึงสวนสาธารณะนั้นเนี่ยจังหวะที่
well, if you need to get together. Don't, yeah. <laughs>
เราคุยกับอลิซ่าอยู่นะครับอลิซ่าเนี่ยก็เผลอไปเห็น
Not to be your life. What?
บุคคลปริศนาที่กำลังมีท่าทีลับๆล่อๆแอบถ่ายคลิปของเรา
Don't look now. Person. I think I saw them at the mall, too.
กับอลิซ่าอยู่นะครับเมื่อพระเอกรู้ดังนี้นะ ครับก็โมโหเลยพยายามจะวิ่งไล่นะครับแต่ก็โชว์ความง่าวไปหนึ่งจังหวะนะครับบังเอิญสะดุดล้มซะอย่างนั้นแล้ว
Yeah, but
episode นี้ก็จบลงทั้งๆอย่างนี้เลยครับทุกคน เป็นยังไงบ้างครับกับซีซั่น2 episode ที่3 part ที่2นะทุกคนโอ้โหเรียกยากเหี้ย ค่อนข้างอย่างที่ผมสรุปไปตั้งข้างต้นนั่นแหละฮะก็คือเหมือนจะมีอะไรนะแต่ก็ไม่มีมีอย่างเดียวก็คือฉากเสี่ยวของน้องเดวิลล่านั่นเองครับนะครับทุกคนคิดเห็นยังไงบ้างคอมเมนต์ด้านใต้ได้เลยนะครับถ้าหากว่าผมพูดตรงไหนผิดไปยังไงก็ขอโทษด้วยฮะเข้ามา correct กันในช่องคอมเมนต์ได้นะครับซึ่งวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่ episode หน้า chapter หน้าก็ว่ากันไปครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ